ที่วิดีโอชัวร์
ลองไม่ใส่แฟลชดิ
วิดีโอชัวร์
ชัวร์เลยไอเนมมาตลอด
เอ่อสวัสดีครับ
ก็วิดีโอไง
เราวันนี้เรามา reunion นะครับ
ก็วิดีโอทำให้หน้ามันเปลี่ยนไง
สลัดสลัดเรามา reunion
ไม่รู้เป็นวิดีโอไม่ใช่นั่งท่าท่าเดิมไอ้บ้า
อ่ะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวแท็กลง Facebook อ่ะเรามา reunion อ่ะคนนี้คือใครเราไม่รู้จักอ่ะแล้วสลัดนะฮะสลัดแซลมอนนะแซลมอน
นี่แซลมอนครับแซลมอน
แซลมอนแซลมอน
นี่อะไรนี่อะไร
ไม่เอา
โทโร่ครับโทโร่
โอโตโร่
อาร์ตครับอาร์ตอาร์ตครับ
พี่โจพี่โจ
squid
squid squid เอาปลาปลาปลาเดิน
squid
อาร์ตครับ
ไปเดินไปเดินไป
ไอ้นี่ไม่รู้จักสองคนนี้ไม่รู้จัก
เออเออ
เฮ้ยไม่รู้จักคนเดียวรู้จักคนเดียวรู้จักคนนี้
เออรู้จักคนเดียวรู้จักคนเดียว
พุทธสลัด
เราเราไม่ใช่สลัด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่สลัด golden fish
สนใจกูด้วย
สลัด golden fish ครับ
ครับ
อาเวีย
ไม่ใช่แล้วไอ้ caviar owner
จม
เต้มีสิทธิ์เหรอวะ
เออใช่
ไปเดินไป
เต้ไม่มีสิทธิ์พูดว่ะ
เดี๋ยวกูเก็บหมด
เดวิดสิทธิ์พูดด้วยนะ
เพื่อนทีผมครับขันทอง
ไอ้เลิกขันน้องขันน้องโอ้กระดกใหญ่แล้วครับเนี่ย
อนาคต
ไปกูแท็กลงเฟซจริงนะเว้ย
อนาคตแล้วอนาคต
สลัดคนใหม่
สลัดคนใหม่เอ้ยมึงจะเข้าสลัดเมื่อไหร่วะชื่ออะไร
สลัดโกเฮส
สลัดเหี้ยอะไร
เห็นเห็น
สลัดเหี้ยอะไร
แกผมต้องเข้าไปสลัดแล้วนะ
ไอ้สลัดปิโจสลัดปิโจเอ้ยไอ้นี่เหี้ยนี่ไม่ใช่สลัดไปไกล
โอ้จีบีจีบีโอ้
ไอ้เจ๊กนั่นมันไอ้เจ๊ก
เออนั่นมันเจ๊กไม่ใช่สลัดเหี้ยสลัดเจ๊ก
ยังไม่มีเนยเลย
ซาลาเจ
สลัดเจ๊
ซาลาเจ
เนื้อมันติด